แพงก็คือแพงอย่ามาแก้ตัวให้ดาราเลยเนาะขนมเปี๊ยะโคตรแพงเกือบสี่ร้อยเฮ้ย ว้าว มากินอีกรอบกับ navori รีวิวขนมเปี๊ยะของน้องดังแบบไม่อวย นี่ ว้าว อื้อหือ เขาทำฟักทองฉ่ำมากมันนุ่มเนียนแบบไม่อุ๊ยอร่อยมากอันนี้อร่อย โอ้โห นี่ไส้มันไข่เค็ม พอได้กลางๆไม่ได้ว้าวมากแต่รสชาติมันเป็น plain โมจิ แป้งอะตั้งใจทำมากดูดิมัน ว้าว นี่อร่อยมาก อืม อันนี้โคตรดีอืมอันนี้ร้อยเต็มสิบ นี่มันกับงาดำ เฉยๆอะไม่ชอบ ถามว่าแพงไหมกูว่าก็แพงอยู่แต่ว่าสมราคาไม่รู้สึกว่าโดนเอาเปรียบเข้าใจปะแพ็กเกจดีใช้วัตถุดิบดีและรสชาติดีมากโดยรวมอร่อยเกือบทุกรสยกเว้นงาดำ <laughs> กล่องนี้สามหกเก้าไม่แพงเกินซื้อฝากญาติผู้ใหญ่ได้มึงมันแบบลด